ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างกลับมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เป็นจั่งใดกันแน่เนาะพี่น้องสำบายกันดีสุขูสุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ เอามื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง <laughs> มานั่งท่าคุณยายเข้าเครื่องฟอกไตพี่น้องแต่ดึกแต่เช้า บ่ได้นอนนำหมู่ก็มานั่งคุยกับพี่ๆน้องๆเฮานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะมาแต่เช้า เหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้องภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศพี่น้อง เสียงมัน เสียงกบเสียงเขียดก็ฮ้อง คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มาแต่เช้าก็ ง่วงนอนพี่น้องเอ้ยหมู่เขานอนกันหมดแล้วพุ่น ทางในหั้นเต็มหมดล่ะโซฟา <laughs> มากับอั่น กับลูกกับ ผัวเพิ่นส่งเข้าเครื่องแล้วเพิ่นก็พากันนอน สาวสว่างก็บ่นอนล่ะ นั่งคุยกับพี่กับน้องเรานี่ล่ะเนาะพี่น้อง โอ้ย เมื่อคืนนี้อั่นแม่ชีก็เมือแล้วพี่น้อง หลานเพิ่นมารับ เขาแล้วอั่นเวียกแล้วงานเขาเขาเลยมารับยาม อั่นประมาณหกโมงครึ่งนี่ล่ะพอดีอั่น หาข้าวหาน้ำให้เลากินซะก่อน กินข้าวกินยาแล้วเลาก็ พอดีก็เมือ อำเภอหนองหานอุดรธานีพี่น้อง สาวสว่างก็เลยบ่ได้ไปส่ง หลานเพิ่นมารับล่ะ หลานนี่ก็หลานคือกันล่ะแต่ว่านั่นก็หลานนะ <laughs> หลานหลานทั้ง หลานทั้งพู้นอันนี้ก็หลานทั้งพี้ <laughs> คันหลานเพิ่นบ่มารับก็สาวสว่างก็ไปส่งพี่น้องเอ้ย เลาฟ้าวไปวัดไปวาเลามัน มันอยู่ในอั่นพรรษาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแล้วเวียกแล้วเลาก็อยากเมือ แต่ว่ามื้อนั้นฟ้าวไปซื้อนมซื้อของไว้ เลาก็คันไปวัดไปวาแล้วเลาก็บ่ได้ออกไปไสหั้นนะพี่น้อง ซื้อนมไปไว้ท่าส่งกิน สำหรับอั่น ผู้สูงอายุ อาจสิมีเสียงรบกวนแหน่เด้อพี่น้องระบบน้ำ ระบบน้ำระบบไฟพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกพี่น้องฝนตกอยู่สว่างแดนดิน เดี๋ยวนี้ก็บ่ตกแล้ววะ เซาตกล่ะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง คุณยายมูลก็สิได้ อั่น คุณยายมูลก็สิได้ ตรวจประจำปีมื้อนี้พี่น้อง ตรวจคลื่นหัวใจกับ อั่น เอกซเรย์ปอด ประจำปี หลังจากฟอกไตแล้วนะพี่น้อง มื้อนี้ ซุคนเลย คนป่วยห้องไต ก็สิได้ อั่น แล้วแล้วก็ ได้ไปตรวจคลื่นหัวใจ เอกซเรย์ปอดประจำปี มื้อนี้ทรง ทรงง่วงนอนอยู่ <laughs> มื้อนี้ทรงง่วงนอนกว่าซุมื้อ มันฝนตกแล้วมันนอนหลับดีนะพี่น้อง มันขี้คร้านลุกยามมื้อเช้า มิดมีเนาะพี่น้องเนาะ มิดมีอยู่เดะนี่ เพราะว่า อั่น มันก็แต่เช้าอยู่ คนเข้าเครื่องแล้วเขาก็พากันนอน ควบคุมอาหารเหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้อง กินได้แต่ปลากับไข่ ม่วน อั่น คนป่วยก็ได้ ตามหมอสั่ง กินได้แต่ปลากับไข่พี่น้อง ซื้อปลาดุกไปไว้ เอาไว้ถ้าแกงถ้าอ่อม สิได้ซื้อไข่พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเสียงกบเสียงเขียดก็ร้อง คือจั่งอยู่ไร่อยู่นาเนาะพี่น้อง มันอยู่ มันอยู่ใต้ตึกพี่น้อง มันดินมันซุ่ม มันหาส้นอยู่นำใต้ตึกนี่ล่ะ กบเขียดก็ได้ ส่องทางพี้ดูพี่น้องจ๋า <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจ้ะ ไปส่องทางพี้ มืดพี่น้องเอ้ย บ่คืออยู่พู้นน่ะ มืดเออคืออยู่ <laughs> ตีสี่ครึ่งพี่น้อง ไปไสยังบ่ได้ดอกก็อยู่นี่ซะก่อน จั่งสิไปหาซื้อแนวอยากแนวกินกับซุมหมู่เขา หมู่เขานอนอยู่ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง สำบายกันดีอยู่ดอกเนาะ ผู้ที่ได้ไปตามนัดไปหาหมอก็คือสิคือกันนี่ล่ะ ต้องไปแต่เช้าเนาะพี่น้อง ไปตามหมอนัดรักษาตามต่อเนื่องตามหมอเพิ่นนัดเนาะ ก็ไปก็ไปจั่งซี้ล่ะก็มาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย สาวสว่างก็ได้ ไผก็สิคือกันล่ะเนาะพี่น้อง คัน คันได้มา อั่น ตรวจมาเช็กมาหาหมออยู่โรงพยาบาลก็ได้เนาะ ก็มาตามนัด ก็สิคือกันนั่นล่ะ หมู่พากันนอนล่ะ มิด มิดเสียง <laughs> นั่งฟังเสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง ทางพู้นก็ ทางพู้นก็มิดอยู่ <laughs> บรรยากาศทางพู้นพี่น้อง ตึกทางพู้นก็มิดอยู่ เอาเบิ่งแยงกันไปพี่น้อง ตามมัน ตามหน้าที่แต่ละแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมีคนพาไปพามาเดะ มาโรงพยาบาลไปผู้เดียวมาผู้เดียวก็ลำบากอยู่พี่น้อง คันเราสูงอายุเนาะ ก็ดูแลกันไป กาแฟก็กินนะมื้อเช้านะพี่น้อง สาวสว่างก็กินกาแฟล่ะมื้อเช้านี่ ตื่นมาต้องชงกาแฟกินซะก่อน แล้วก็แล้วล่ะบัดนี้กินกาแฟแก้วเดียว ก็ชงกินเทื่อเดียวนะกาแฟ นอกนั้นก็กินข้าวกินอันนั้นไป กินข้าวกิน กินข้าวกินน้ำซื่อซื่อบ่ได้ บ่ได้ชงกาแฟกินอีก กินกาแฟแก้วเดียวแต่เช้าแล้วก็แล้วเลย <laughs> โอ้ย บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกัน เบิ่งกันไปเรื่อยเรื่อยซะก่อน มาให้ อั่น กำลังใจสาวสว่างแหน่ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เอาขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง สาวสว่างคนอีสาน พอได้พูดได้คุยกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเช้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆอยู่พี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ก็ได้ พี่ๆน้องๆเฮานี่เนาะเพื่อนๆ <laughs> ก็จั่งซี้ล่ะ พี่น้องเอ้ยก็ดูแลกันไป เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนเก่าเช่นเดิมนะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังพี่น้อง คำพูดคำจา การกระทำอันใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เป็นจั่งใดก็ อั่น ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอามื้อนี้ก็สวัสดีจ้า